โอ้นิ้วดำสาธุโอ้นิ้วดำสาธุอ่ะ
สาธ
โอ้สุดยอดเลยุ อ่ะ
เบาที่ไหนอาจารย์
นิ้วดำ ฮะ
เบาที่ไหน
บอที่
ไปถวายพ่อแม่
นิ้วดำโอ้
หนักอึ้งเลย
นิ้วดำ
ไม้เท้าพญางู
เออเนี่ย
ยางนิ้วดำ
แล้ว
เก้าเสียน
ป้าโท
หกเจ็ดเสียนหกเจ็ดเจ็ดพูดสุเจ็ด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าครับ
เจ็ดเก้าวะ
เก้าครับเก้า
เก้าเสียนโอ้ย โคตรทรงเจ็ดโคตรทรง
สุด
พญางิ้วดำ
ปู่โคตรทรง
สุด
ซองกระถินนะครับซองกระถินอยู่ตรงไหนอ่ะ
โคตรทรงเก้า
โอ้โห
ซองกระถินอยู่ตรงไหนไม่มีซองเปล่า
เดี๋ยวนี้มา
ได้ของดีอีกแล้ว
นิ้วดำปึ๊ดดำไหม
หนักไหม
หืม ไม่หนักเบา
นิ้วดำนิ้วดำ นิ้วดำเก้าเสียน
ได้อาวุธ
สุดยอด โอ้ดีทางเราสร้างใครพักอยู่แล้วนะเทวดานะ
มีแม่บ้านอยู่ค่ะแล้วก็มียาม
เนี่ย เนื้อเนื้อที่เนื้อที่กี่ไร่
อาจารย์ครับซองกฐินไม่เห็นมีเลย
สามไร่ค่ะ
ไม่มีซองกฐินเลยพระอาจารย์
หืม
ซองกฐิน
ไม่มีเอาใส่เลยไม่มี
ไม่มีอาสาเลย
ไม่มีซอง
ไม่มีป้าที่นี่
ปุ๊บซองเปล่า
ใส่ไปเลย
มีซองกฐิน
อาจจะไม่ได้มีไม่ได้มีกระทงกฐินบอกบอกปากเอา
ปะโถ บอกปากเอาด้วย
ใครอยากมาก็มาลูกศิษย์ลูกหา
โอ้สุดแล้วที่นี่
จะสร้างเจดีย์ให้ให้เจดีย์
สร้างอีกแล้วเหรอผมยังไม่ไปเดินชมเลยเนี่ยวัดวัดเปลี่ยนไปเยอะ
เปล่าเจดีย์วัดป่า
พี่นิ้ง
มากเลยนะ
โสภา
อ๋อ
ที่มีแปลงอยู่วัดป่าโสภา
วัดเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะครับ
เปลี่ยนไปเยอะมาก
มาอยู่ไม่เปลี่ยนหรอก
สวยขึ้นเยอะเลยผมยังไม่เดินไปดูเลยเนี่ย
เจดีย์แต่ก็ จะเอาให้เสร็จแล้วขอให้เสร็จนี่เนี่ย ใครจะมาสร้างก็สร้างด้วยกันนะ
มาใกล้
ใส่เลย
โอ้คิด ว่าอันนี้เมื่อใกล้ อันนี้เป็นเงินที่เมื่อวานสายบุญเปิดไพ่เจิมหน้าเจิมมือมานะคะถวายพระอาจารย์โก
เออโถ
เพื่อร่วมสร้างทั้งหมดบุญกฐินกัน
โถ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 
พระอาจารย์หนาวยังครับตอนนี้
ยัง
ถามว่านับไหมไม่นับทั้งก้อน ใส่หมดเลยเมื่อวานที่เปิดไพ่เจิมหน้าเจิมมือถวายทั้งหมด บอกแล้วว่ารอบนี้เราจะเอาเงินมาต่อบุญภาคเหนือต่อหมดค่ะ
นี่นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ
บุญต่อบุญ
ไม่ไม่รอสมทบตรงนู้นเหรอเผื่อเขาใส่เพิ่ม
เดี๋ยวฝั่งนู้นมาก็ให้เขามาต่อตรงนั้น
ดีนะพวกไอ้เราเนาะ
หนูได้มาหนูสร้างหมดอะค่ะพระอาจารย์หนูช่วยหมด
ไม่ไม่
เราเทวดาจะมีเออให้ลูกศิษย์ลูกหาคอยนั่งสมาธิภาวนากันไหว้
ไม่จะตดอีกนะ
ห้องน้ำดีอยู่
พระสวดมนต์กัน
ไม่มีใครมารอพระอาจารย์ไปเลย
ไม่ใช่ก็ได้พักอยู่กับที่ ทำนั้นก็ทำไปขอให้เป็นประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่น สร้างอะไรก็ดีหมดนั่นแหละถ้าเป็นโทษตนเองแล้วก็ผู้อื่นทุกข์หมดนะ แล้วก็สร้างไปทำไปแล้วก็เป็นโทษตนเองแล้วก็คนอื่นคนอื่น ดีหมดนะ ถ้าเป็นโทษตนเองแล้วก็คนอื่นทุกข์
ช่วยทุกคนค่ะใครเดือดร้อนมาหนูช่วยหมด
ดีดี
ก่อนไปไกล
หนูจะมาขอน้ำมันไปไว้เจอมือค่ะ ใช่ค่ะ หนูเห็นขวดนั้นวางอยู่
สวดแล้วนี่
สวยแล้วเด้อ
หนูเห็นขวดนั้นวางอยู่ สวดแล้วหนูรู้ แล้วเหมือนวางเหมือนรู้อะวางเอาไว้ให้อะจริง
เตรียมไว้ให้
ต้องขอน้ำมันครูบาอาจารย์ไปไว้ช่วยค่ะตอนนี้
เอา สวดเอาเลย
อืม
เอาเลยป่ะ
สวดแล้ว
ก่อนได้น้ำมันค่ะ
สีพึ่ง
สีผึ้งด้วย มา
หอมนะรุ่นนี้เนี่ย แต่สวดเองจะหมดแล้วพึ่งหมดล็อตนี่แหละอาจารย์
มา
คือ หอม
อืม
ได้สีผึ้ง
โอ้ไป
แล้วก็น้ำมันนะคะ
สวดสวดกับปากก็สวดกับมือนะ
สวดกับปาก
หรือว่าสวดกับปากก็สวดกับมือสวดกับปากก็สวดกับมือ
พี่ม่อนไปเอาถุงมา
เออถุงมาอันนี้เก็บไว้นะแม่
เก็บบนรถเลย ได้สีผึ้งไปไว้เจิมให้สายบุญ
เจิมเวลาที่เราใช้บุญเจิมที่เราหอม
ที่มาที่เทวาลัย
หอมไหมเนี่ย หอม
พี่นิ้งคนดูกี่คน
ร้อยสามสิบสองคนค่ะ
จุ๋มอยากจะบอกว่า วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกา จุ๋มมาอ้อนขอพระอาจารย์โก ให้ทำพิธีรอยกระทงส่งเคราะห์ เพราะจุ๋มเคยมาทำแล้วชีวิตจุ๋มก็ดี มีแบบวันนี้ ดังนั้นจุ๋มก็มาอ้อนขอพระอาจารย์ขาพาหนูทำหน่อยค่ะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะคะ ใครอยู่ใกล้อุบลมาเจอกันที่วัดป่าปากโดมตอนช่วงเย็นนะ ส่วนใครที่บอกว่าพี่จุ๋มหนูอยู่กรุงเทพอยากมา จุ๋มมีจัดทริปมา เรามาด้วยกันค่ะ อันนี้สีผึ้งนำกลับไปที่เทวาลัยนะคะ เพื่อที่จะไปช่วยสายบุญ ให้มีคนรักคนเอ็นดูคนเมตตาเจรจาอะไรก็สำเร็จ
แป๊บเดียวนะ วิชาการโทรมาคุยเลย
ค่ะ
ได้ค่ะ
แล้วก็น้ำมันขวดนั้นที่คุณเห็นเป็นน้ำมันที่พระอาจารย์ท่านปลุกเสกพี่ก้อนเห็นไหมคะน้ำมันขวดนั้นพี่นิ้งเห็นไหม เป็นน้ำมันที่พระอาจารย์โกท่านปลุกเสก จุ๋มก็มาขอใช้คำว่ามาขอความเมตตานะคะนำกลับไปที่เทวาลัยเพื่อที่จะไปเจิมมือให้กับสายบุญที่ได้มา ดังนั้นจุ๋มจะบอกว่าสิ่งที่จุ๋มทำทุกวันนี้ค่ะ เจตนาเดียวคือคนที่มาให้เกิดความสำเร็จสมหวังสมปรารถนา เมื่อวานใครที่ได้ไปเปิดไพ่เจิมหน้าเจิมมือที่ขอนแก่นบ้าง เงินจะบอกว่าไม่ได้นับนะคะ เงินที่อยู่ในพานไม่ได้นับ รวมถึงค่าครูก็ไม่ได้นับ จุ๋มรวมทั้งหมด แล้วก็มาถวายพระอาจารย์โกเพื่อร่วมสร้างที่นี่ต่อนะคะ เพื่อเป็นบุญกฐินร่วมสร้างเนาะ นี่คือนิสัยจุ๋มมิรันตี ฉะนั้นจุ๋มอยากจะบอกว่าด้วยเจตนาจุ๋มอะค่ะ ช่วยทุกคน ก็ส่งต่อกลับให้ทุกคนที่ได้มาบังเกิดความสำเร็จ น้ำมันเท่ากับน้ำมันใน เขาเรียกอะไรนะน้ำมันในแก้วเจิมอะในโถเจิมจุ๋มเนี่ย ตอนนี้จะมีน้ำมันของหลวงปู่ฤาษีสมชายที่เมื่อเช้าใครเห็นคลิปซึ่งบอกว่าอลังการมากนะ แล้วก็ของพระอาจารย์โกสายอีสานเป็นสายโชคลาภจุ๋มว่าใครหลายๆคนก็คงอยากได้เรื่องโชคลาภถูกไหมอีสานคือโชคลาภพญานาคเงินทองทรัพย์สินมีใครบ้างที่ไม่ได้อยากโชคลาภไม่อยากได้โชคลาภเงินทอง ทรัพย์สินโชคลาภไม่มีหรอกถูกป่ะโชคลาภทรัพย์สินเงินทอง สมบัติจุ๋มว่าทุกคนอยากได้เชื่อกันว่าองค์ปู่พญานาคอะค่ะจะมีทรัพย์สมบัติจะมีทรัพย์สินค่อนข้างที่จะเยอะดังนั้นเราก็เลยมาขอความเมตตาขอน้ำมันเจิมมือซึ่งถามว่าท่านให้ทุกคนไหมจุ๋มไม่รู้ท่านมีตลอดไหมจุ๋มไม่รู้จุ๋มรู้แต่วันนี้จุ๋มมาด้วยจิตที่บริสุทธิ์จุ๋มมาด้วยจิตที่จุ๋มศรัทธาจุ๋มมาด้วยจิตที่จุ๋มเชื่อว่า จุ๋มจะมาขอของดีไม่ใช่เพื่อตัวเอง ไม่ได้เอาไปแล้วหาผลประโยชน์ให้ตัวเองเพื่อที่ให้ทุกคนที่ได้มามีเงินที่ดีมีงานที่ดีมีธุรกิจที่ดีมีการค้าที่ดีมีโชคลาภ การเจิมมือเราใช้มือในการทำมาหากิน เราใช้มือในการหยิบจับเราใช้มือในการเขียนในการพิมพ์คอมในการตอบหรืออะไรก็แล้วแต่เราใช้มือ นั่นหมายความว่าถ้ามือเราเป็นสิริมงคลทำอะไรมันก็จะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาหาเรา แต่ในทางกลับกันบางคนเนี่ยลงนะที่ปากแต่ปากไม่ดีพูดไม่ดีคิดไม่ดีพูดแต่เรื่องร้ายๆพูดแต่เรื่องแย่ๆมันก็จะเป็นไปตามปาก พี่ฟุกพระอาจารย์เมตตา
เมตตาเสมอ
สีพึ่ง ให้เอาไปช่วยคน จุ่มทายไว้เลยนะ สิ่งที่จุ่มมาวันนี้ เดี๋ยวก็จะต้องมีคนเดินตามจุ่มมา เดี๋ยวก็จะต้องมีคนมาขอตามจุ๋ม จุ๋มแค่อยากจะบอกว่า จะทำตามกันน่ะไม่ว่า ไม่ว่าเลยถ้าเจตนาคุณอยากจะช่วยคนเรายินดี แข่งอะไรก็แข่งได้แต่แข่งบุญวาสนาแข่งไม่ได้แล้วสิ่งหนึ่งที่อยากให้รู้ที่จุ๋มบอกเขาว่า จุ๋มขอเพื่อช่วยคน เงินที่ได้จากการเปิดไพ่เจิมหน้าเจิมมือนี่คือสิ่งที่เห็น จุ๋มทำบุญทั้งหมด ใช้คำว่าทั้งหมด แล้วจุ๋มเอาเงินจากไหน เงินจากการขายทัวร์กำไรจากทัวร์จุ๋มอยู่ได้แล้วจุ๋มเลี้ยงลูกได้แล้วจุ๋ม happy แล้วจุ๋มพอแล้ว ดังนั้นนั่นหมายความว่า ช่วยสร้างช่วยทำช่วยคนนี่คือสันดานไม่ใช่นิสัยของจุ๋มมิรันตี ใครที่มาที่เทวาลัยนะคะเริ่มตั้งแต่สิบสามเนาะพี่ฟุกเนาะก็จะผสมน้ำมันเจิมมือของพระอาจารย์โกกับหลวงปู่ฤาษีสมชายลงไปเพิ่มให้ แล้วก็จะผสมสีผึ้ง
สีผึ้งเดี๋ยวจะ
สีผึ้งจะผสมยังไงอะ
ผสมกับของอาจารย์
แก้ว
เออพระอาจารย์แก้วให้ เดี๋ยวผสมของพระอาจารย์แก้วให้
พี่ฟุก ให้ดม พี่ม่อนมา
ทำไมอ่ะ
โห
ไม่เป็นไร
ไม่ผสมแล้วได้ไหม
ใช่
ทำไม
ขอเพียวไม่ผสม เอาจริงๆนะจุ๋มมีสีผึ้งเยอะมาก จุ๋มใช้ว่าจุ๋มมีสีผึ้งเยอะมาก
มีของอาจารย์แก้วกับของอาจารย์โกเนี่ยที่หอมขนาดเนี้ย
อาจารย์แก้วก็หอม
จะหอมจะหอมเป็นกลิ่นมะพร้าว
อาจารย์แก้วจะหอมกลิ่นมะพร้าวของอาจารย์แก้วก็หอม
แต่อาจารย์โกเนี่ยจะหอมเหมือนกลิ่นมะลิ
มะลิผสมมะพร้าว
หอมหอมหอมได้กลิ่นได้กลิ่นไม่ตอนนี้ได้กลิ่น
อ่ะพี่ก้อนลองดม อ่ะพี่นิ้งลองดม
กลิ่นถึงนี่กลิ่นถึงนี่
ม่อนไปรับป่ะ
ทุกคน
ครับ
โคตรหอม
อืม
เก็บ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 ก่อนเก็บก่อนคณะมาแล้วเก็บก่อนเก็บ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 
กลิ่น กลิ่นคือดีมาก
ไม่ผสมนะคะ ไม่ผสมเนาะ
เจิมให้เลยสอง
เจิมให้เลยหมดแค่เนี้ย
สององค์เลย
เจิมให้เลยหมดแค่เนี้ย
จุ๋มเจิมสององค์เลย
น่า น่าจะแค่เดือนตุลาเนี้ยแหละที่
จะเหลือ
เอาอย่างนี้ดีกว่าของพระอาจารย์แก้ว ของพระอาจารย์แก้วเจิมหน้า
ของพระอาจารย์
ของพระอาจารย์โกเจิมปาก เจรจาเป็นเลิศใครว่าดีพิมพ์ดีมา ดีไหม พระอาจารย์แก้วเจิมหน้าพระอาจารย์โกเจิมปาก ใครว่าดี พิมพ์ดีมาสิ
เราโชคดีนะที่เราครูบาอาจารย์เมตตาทุกคนเลย
ใช่
ตั้งแต่หลวงพ่อ
เราโชคดี
ครูบาพัฒน์ครูบาศักดิ์อาจารย์โกหลวงปู่
เราโชคดีจริง
ไปไหนมากันคะ
ซื้อซาลาเปามาให้กิน
น่ารักที่สุด
น่ารั ก
นั่งก่อนนะครับ
แม่อยาก
โทษฐานที่มาช้าก็เลยต้องหาอะไรมา
นั่งก่อนเลยครับ
กินหิวข้าวกันหรือยัง
กินซาลาเปากันมา
หิวซาลาเปามา
เออสงสารคนท้อง
เออดูไม่ออกเลยนะ
หิว
ไปโดนอะไรมาครับ
ไปดูแม่เปิดไพ่แหละ
อ้าวอาจารย์กูไปไหน
วันนี้ฉันจะเปิดไพ่พิเศษให้ยายแตงฉันมีคำถามที่ฉันอยากรู้ ยายแตงไม่อยากรู้แต่กูสรนอยากรู้เคยเห็นไหมคนคนที่จะต้องดูไม่รู้ว่าแม่จะถามเรื่องอะไรแต่อีแม่อยากรู้ว่าแตงจะเป็นยังไงกูสรน แถวบ้านเรียกว่ากูสารแหน่
ไล ไล
ไลฟ์ด้วยบอกเลยไม่ไม่ไม่เรื่องงาน
อ้าว นึกว่าคลิปเหรอ
ไลฟ์
ไล
เออสี่สิบตันหายผมยังครับ
มีแบบ สี่สิบตันหาให้ได้หรือยังคะ
เออกำลังเช็คราคาอยู่แต่ว่าราคาที่เขาให้มาค่ะมันเหมือนมันทำไม่ได้ใช่เพราะว่าราคากุ้งมันก็สูงอยู่แล้ว
มันต่ำ
ลองลองเสนอไปก่อน
เขาแบ่งเขา
ใช่ค่ะใช่ก็มันต้องประมูลไงค่ะเพราะว่ากุ้งบ่ออย่างเงี้ยมันก็ต้องประมูลเหมือนกันแล้วก็แต่ละวันขึ้นลงมันจะไม่เหมือนกัน มันจะเอาราคาตามแบบ
เดี๋ยวนะไม้เท้าเก็บไว้ให้ปู่
ตลาดกลาง ของมหาชัยอะค่ะ
ตอนปั้นเสร็จ
ปู ปูไหน
ปู่ผู้ชมเอาปู่เราดิปู่พญานาคเราดิ
ก็เดี๋ยวปูเดี๋ยวมีปูไง
โนฉันจะไปหาพระแม่มารีอามัน
ฮะ
แล้วอะไรมาถือพญานาคเหรอ
ใช่ก็บนศีรษะท่านก็พญานาค
อ่า
อ้าวรออะไรล่ะ
ไปไหนอ่ะใจเย็น
อะไรอ่ะ นู่นจุ๋มเล็งภาพนู้นนู่น
อุ้ย เล็งภาพนู้นเหรอคุณเล็งภาพนู้น
เล็งกันใหญ่เลย ไม่จะจะเปิดไพ่เรื่องงาน
เดี๋ยวนะ แม่อาจารย์เราไปไหนเนี่ย
จานอยู่นู่นจานอยู่นู่น
แป๊บหนึ่ง
คุยงาน
ผู้ใหญ่โทรมา จะบอกว่าที่เนี่ยเป็นที่ที่เคยนั่งคุย
ผู้ใหญ่ด้วย
แล้วพญานาคขึ้น แต่ตอนนี้มืดแล้วไม่เห็น
เอ้ยแล้วขึ้นตรงนี้
ขึ้นแบบขึ้นมาไหว้ให้เห็นเลย
ขึ้นอยู่ตรงเนี้ย ขึ้นมาไหว้ให้เห็นเลยว่าท่านมี ที่นี่เป็นเมือง
ข้าวยิ้มเลย
เขาเรียกว่าต้องเล่าประวัติ
บ้านกลับบ้านเหรอ
ยิ้มเลย
ค่ะ
กลับบ้านเหรอ
วัดเนี้ยเป็นวัดที่เชื่อว่าเป็นทางเชื่อม
กลับบ้านเหรอ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ลงไปเมืองบาดาล เป็นทางขึ้นขององค์ปู่ที่ขึ้นมาเพื่อให้พรกับมนุษย์ ฉะนั้นที่นี่จะเป็นเมืองที่น้ำท่วมในทุกปี
นู่นไงรูปมึงอยู่อยู่เลยนู่น
บ่อย top form น้ำท่วมบ่อย
นู่น
รูปซ้ายที่มีพระอาจารย์ยืนอยู่
ที่นี่จะน้ำท่วมทุกปี
ถ้าเดินไปดูจะมันจะลึกมากเลย
แล้ว องค์พญานาคที่เห็นทั้งสององค์อะค่ะ พระจันโกเป็นคนปั้นเอง คือที่นี่ แล้ววันเมื่อกี้เพิ่งถามเนาะ ปกติอะจุ๋มจะมาลอยกระทงส่งเคราะห์ ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกา มึงไม่ว่างมึงก็ต้องว่างค่ะอีข้าว ขอเรียกอีค่ะ
ว้า
ไม่
เคลียร์งานแล้ว
พอข้าวต้องรับลูกค้าขึ้นมาให้แม่เช็คตารางงานให้หน่อย
เคลียร์งานแล้ว
ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกา
ไม่ แสดงว่าข้าวต้องขึ้นตั้งแต่ยี่สิบหกเราต้องออกจากนู่นยี่สิบหกเลยนะ
ใช่ค่ะ
ยี่หกเองมีค่า
ข้าว
แล้ว
ยี่หกยี่สิบเจ็ดพฤศจิกา
ไม่ข้าวออกมายี่สิบหกเช้าได้ เพราะว่าลอยกระทงที่นี่ตอนสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นยังไงก็ทัน
อ๋อมาช่วงเย็นเออแล้วเราห่อเราห่อมาดีกว่าไหม
เราก็เหาะมา เราเหาะจากเชียงรายมา
ห่อมา ปุ้งไม่ได้อยู่กับเรานะ
อ้าว
ไม่เป็นไรก็เรื่องของกุ้ง เราก็เหาะจากเชียงรายมา
เดี๋ยวค่อยเคลียร์อีกทีหนึง
เดี๋ยวค่อยเคลียร์อาจจะเอารถขึ้นไปเองหรือเปล่า
ยี่หกยี่สิบเจ็ด
เดี๋ยวว่ากัน
โอ้ย
ก็
วางแล้ว
โชคดีนะ
คือ วันที่ว่างปะ
เรียบร้อย
ติดเหรอ
อีก
เออไม่เป็นไร
อ่า
วันที่ ยี่สิบเจ็ด จะมีการลอยกระทงส่งเคราะห์เขาจะเป็นกระทงกะลาเคยลอยไหม
แล้วก็ว่างหรือว่าเคลียร์คิว ใช่ไม่เป็นไร แบบไม่รับที่อื่น
เป็นกระทงกะลา
แล้วก็ของใช้อุป
แล้วก็ แล้วก็ของใช้อุปกรณ์ที่เป็นยาสระผม เป็นอะไรพวกเนี้ย แล้วก็เอาผมเราเล็บเรา เอาปัจจัยนิดหน่อยบาทนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใส่ลงไปในกะลา
แล้วเขาก็จะอาจารย์ก็ทำพิธีให้
อาจารย์ก็จะทำพิธีสวดพาเรานำพาเราลอย
ทำทุกปี
พี่ก้อนต้องอัดคลิปสอนทางนี้
โอเคได้
แล้วก็ลงแม่น้ำโขง
เออจะ
จะร่วมบุญนะลูกอ่ะ
แต่ถวายหรือยังคะ
ยังค่ะลูกค่ะ
เดี๋ยวนะ
แจ้งข่าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขึ้นตัวเพราะนั่งไม่เรียบร้อย หนึ่งสอง
แจ้งข่าวทุกคนนะคะ ลอยกระทงปีนี้ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกา จุ๋มตั้งใจว่าจะมาที่วัดป่าปากโดม มาขอความเมตตาพระอาจารย์โก ให้ท่านพาเราไปลอยกระทงส่งเคราะห์ เรื่องราวที่ไม่ดีเนี่ยให้ฝากไปกับ รู้สึกอันนี้จะเป็นแม่น้ำ
ลำน้ำโดมครับ
ลำน้ำอะไรนะ
ลำน้ำโดม
ลำน้ำโดม เพื่อที่จะลอยลงไปในแม่น้ำ ก็จะเป็นกระทงกะลา แล้วก็จะมีเทียนที่เป็นเทียนพญานาคน้อยแล้วก็เอาของเครื่องของข้าวใช้ใส่ลงไป จากนั้นก็เป็นเล็บเราผมเราเงินหนึ่งบาทใส่ลงไปในกระทง แล้วก็จะสวด จะสวดเลยนะ พระนำสวดนะ พระจันโกนำสวดด้วยตัวท่านเองนะคะ แล้วก็ลอยไปกลางแม่น้ำ เรือเนี่ยจะลอยไปกลางแม่น้ำ แล้วก็ไปปล่อยกระทงที่กลางแม่น้ำ หนึ่งปีมีหนึ่งครั้ง เราไม่ได้ทำกันปีที่แล้ว เพราะปีที่แล้วเรายุ่งวุ่นวายอยู่ที่เทวาลัย แต่ปีนี้เราจะมาทำที่วัดป่าปากโดม ใครไม่มาไม่รู้แต่จุ๋มมา ใครอยู่แถวนี้ ใครอยู่แถวอุบลมาเจอกันที่วัดตอนสี่โมงเย็น ส่วนใครที่จะร่วมทริปจากกรุงเทพ ทักไปจองกับน้องได้เลย ใครจะนั่งเครื่องมาก็ว่ากัน แต่จุ๋มน่าจะต้องขับรถมา เพราะจุ๋มไปเชียงรายก่อน แล้วก็ดิ่งมานี่ต่อ ไป เรามาเจอกัน
เชียงรายงานอะไรกฐินเหรอ
กฐินผาเงา
กฐิน กฐินผาเงายี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเช้าและยี่สิบห้าเช้าแม่ก็ดิ่งมานี่เลยกำลังไม่รู้ว่าจะเครื่องหรือจะรถ
เดี๋ยวผมขอดูก่อน
เดี๋ยวว่ากัน
โอ้เรามาเจอแม่นู่นเลยยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
เพิ่งได้คิวด้วย
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดต้องเป็นยี่สิบหกอ๋อยี่สิบเจ็ดออกจากกรุงเทพเช้าได้เพราะมาถึงนี่สี่โมงเย็น
เราเราเรายี่เราจะยี่สิบเท่าไหร่
ยี่สิบหกเราต้องมานอนนี่
โอ้
ตียาวอาจจะนอนครึ่งทางยี่สิบหกและยี่สิบเจ็ดมานี่ต่อ
เดี๋ยวมาติดงานด้วย
น่าจะนอนขอนแก่น
น่าจะนอนขอนแก่นได้แล้วตีมานี่
แล้วทำไมแม่น่าจะมาได้แค่วันเดียวเอ้ยมาได้สองวันยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
อ้าว เราต้อง มอลองนอนเครื่อง
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าไม่น่าจะได้มาด้วย
ใคร
สิบเจ็ดชั่วโมงขับรถ
สิบเจ็ดชั่วโมง จุบรู้แล้วคุณเรานั่งเครื่อง ไปเชียงรายเราไม่ได้ขับรถเรานั่งเครื่องเชียงรายแล้วเรานั่งเครื่องจากเชียงรายกลับกรุงเทพแล้วเราก็นั่งเครื่องจากกรุงเทพมาอุบล
นี่แหละดีเลย
ทำไมเราไม่หาจากเชียงรายมาอุบลเลย
จะได้มาด้วยกันไง
โอ้ยกูขอนั่งเครื่องของกูเหนื่อย
ก็เอา
ก็นั่งเครื่องลง
นั่ง
แล้วกูมึง
จาก
ตรงเลย
เดินมาเรื่องไงล่ะก็นั่งเครื่องจากเชียงรายมาลงอุบล
มีเหรอ
ไม่มี
เชียงใหม่ยังเชียงใหม่ยังมีเลย
ไม่มีข้ามภาคเหรอ
ไม่มี
เชียงใหม่ยังมีเชียงใหม่อุบลเลย
มีเปล่า
เดี๋ยวเช็คให้
เดี๋ยวลองเช็ค
เชียงใหม่ขอนแก่นไหม
โอ้ย
อ่าโอเคโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวจากระนอง
ไม่เป็นไร
มันมันไม่มีมาอุบล
จากระนองมาอุบลไม่มีนะต้องกรุงเทพ
เข้า เข้ากรุงเทพก็ดีนะ
เดี๋ยว
จะได้มาด้วย
ไม่ต้องกรุงเทพกะว่านั่งเครื่องไปเชียงรายอยู่แล้ว
ว่างเหรอ
ว่างเหรอนี
ว่าง
่
ไปเลย
เอายิ้มทำไมเราอ่ะ
ช่วงนี้เดี๋ยว
พี่ฟ้างอยู่ด้วย
อันเนี้ยที่อยากเปิดไพ่นะไม่ใช่อะไรนะพูดก่อนเลยไม่ต้องตกใจ อยากจะดูระหว่างที่ภูเก็ตกับระนองให้แค่นั้นเองเปิดแค่สองคำถาม
เดี๋ยวยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
ว่าระนองกับภูเก็ตที่ไหนมันจะพุ่งกว่ากันแค่นั้นจะเปิดไพ่ให้ ไม่ได้ถามเรื่องอะไรเลยตั้งใจจะถามเรื่องนี้ให้เพราะวันนั้นเหมือนค้างคาใจเรื่องนี้อยู่
อ๋อใช่ใช่ใช่เราคุยกับแม่เปิ้ลว่าเรานั่งเครื่อง
ใช่ค่ะเรานั่งเครื่องจากกรุงเทพไปเชียงรายแล้วก็ให้น้าปุ้มมารับและเสร็จแล้วก็ให้น้าปุ้มพอเราถวายกฐินที่ผาเงาเสร็จเราก็ตีกลับเลย
แล้วเดี๋ยวให้ปุ้มออกมารับ ก็เช้าเย็นกลับอยู่แล้ว
เช้าเย็นกลับแล้วเสร็จแล้ว
แล้วเราก็ออกพร้อมรถ
เราออกพร้อมรถไม่ขอนั่งเครื่องเออ
เอ้ยรถออกพร้อมเราเออ รถออกก่อนเรา
อาจจะยังไงก็แล้วแต่แต่คือน่าจะนั่งเครื่องมาลงอุบลแล้วก็ตีกลับเพราะว่ายังไม่ได้เข้าเทวาลัยเลยเดือนพฤศจิกาทั้งเดือน เดี๋ยวสายบุญที่นู่นจะด่าหัวเอาซะพฤศจิกาไม่มีตารางงานเข้าเทวาลัยเลยค่ะใครอย่าเพิ่งถามว่าพี่จุ๋มอยู่เทวาลัยวันไหน
เดี๋ยวหาวันเข้าให้วันสองวันก็เข้าให้
เอาทำอะไรเข้าให้
อันนี้พูดจริงจังนะพฤศจิกาคือทั้งเดือนตอนนี้คือทั้งเดือนไม่มีคิวเทวาลัยเลย
ไม่ตลกนะ
นะไม่ใช่คือ
จะมีคิวเทวาลัยตอนแรกจะมียี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบแต่ตอนนี้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดต้องมาที่นี่ แล้วเมื่อกี้จุ๋มขึ้นไปข้างบน ส่วนหินผานางคอยเราก็มีไปขออะไรบางอย่างไว้
คือพยายามเคลียร์ให้เกลี้ยงที่สุดแล้ว
ก็ภาวนาให้สำเร็จ
แต่ก็ยังติด
จะได้มาแก้
ตุลา
ได้ไหมวะ
ลอยกระทง
<laughs> ลุ้นมาก
ของของคุณอ่ะน่าจะได้ของผมนี่สิ
เราไม่ตุลา พฤศจิกา
ตุ้มตุ้มต่อมต่อม
แม่ลอยกระทงวันตุลานี่
จีรา
พฤศจิ ฮะพฤศจิกาอ๋อ
พฤศจิกา
อ่ะแล้วสรุปงานพฤศจิกา
ดูผิดดูผิดพฤศจิกาติดแต่ว่าแต่
เดี๋ยวหนูจะพยายามลองไป
ตุลาติด
แค่วันเดียวของหนูติดวันไหนส่งศุกร์เสาร์อาทิตย์
เคลียร์ ติดยี่ห้ายี่หกยี่เจ็ด สองวันเลยเนี่ย
อ๋อคืนคิววันเดียวพอ
ฮะ
ไม่ได้คืนคิววันเดียวไม่ได้ คืนคิววันเดียวไม่ได้เขาไม่ยอมหรอก
ตลกนะคะ
ไปเดินชมหรือยังคะ
ยี่ห้าหกเจ็ดไม่ได้
พญานาคสวยมากนะคะ
เรียกแล้ว
เดี๋ยวนะ แหม
กลัวมันจะเดินลงมาในถ้ำมาเดี๋ยวมันจะหายไปแล้ว
โหถ้าเดินถ้ำมาสุด
เออ
ถ้ำลงไม่ได้น้ำท่วม
บอกเลย
เดี๋ยวพี่จะมุดลงไปผมไม่ห้าม
ท่วมแล้วเหรอ
นี่น้ำอยู่นี่แล้วเนี่ย
น้ำขึ้นน้ำขึ้นสูงมาก
เอาเหรอน้ำขึ้นมานี่แล้วเหรอ
ช่วงช่วงนี้น้ำมา
น้ำขึ้นสูง
รอบหน้ามาค่อยเรา
เนี่ยพระอาจารย์โกยังนั่งอยู่บนเกาะเลย
เฮ้ยนั่นมันลูกเก่า
ท่านสร้างเองท่านนิมิตเอง
ปั้นเอง
ปั้นเอง
ระหว่างรออาจารย์ดู
คือสุด
เฮ้ยหลวงปู่
ตอนนี้อยู่วัดป่าปากโดมค่ะเดี๋ยวสายบุญจะวิ่งมาจะไม่ทัน
ขึ้นเลย
อย่านะ
ระหว่างระหว่างรอพาไปชมพญานาคก่อนไป
ไปดิบ่ะให้พี่หนิงพาไปขอพรพญานาคไป
ไปพี่มอนพาไป
งอนพาไปปะเจ้าถิ่น
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวให้คนพาสวดไป
ไป
พาไปดูแฟนน้องดูไปดูพญานาคแล้วรออาจารย์
ไปไหม ไปดิไปเอากระเป๋าวางไว้นี่ก็ได้
ที่บ้านปากสวด
กระเป๋าวันนี้พี่เลิกเป็นนิสัยพี่แล้วพี่พี่ไม่
อันนี้เป็นภาพนะคะ
พี่เป็นโจรกันแทนเดินไหวไหมเนาะสาวสวยฉัน
สวยมาก
เดี๋ยวตอนนั้นเธอยังไม่ป่องเธอยังไงเนี่ยเธอยังไง
อืม
หันมาแม่นั่นแหละทักหนูทำไม
อันนี้เป็นกุฏิใช่ไหมเป็นเขาเรียกว่าอะไรที่เนี่ย
ไหน วันในกุฏินี้เป็นวัดเออป่าปักโดม
ไม่ใช่ที่ที่นี่เป็นศาลาค่ะ
ศาลา ศาลา
ตอนนี้มาถึงก็มืดแล้ว
ด้านนี้เลยครับ
จะบอกว่าสวยมาก อยากอยากให้มาเห็นด้วยตาเปล่ามากสวยมาก
ตอนนี้จะเป็นท้าวเวสสุวรรณ มาเลยแนะนำใกล้ตัวเองซะแล้ว
อ่ะน้องน้องมอนพูดแนะนำเลยค่ะ
ก็ท้าวเวสสุวรรณเฉยๆได้ไม่มีอะไรเลย
เอา
ก็ที่ก็บอกก็ที่คืออะไรท้าวเวสสุวรรณนี่แหละ
ดีจ้าน้องสวัสดีค่ะ อันนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ
สีแดง ท้าวเวสสุวรรณ
ตั้งจิตขอพรเลยนะคะ
พี่พี่ดูเสียงด้วยดิดูเสียงข้างบนด้วย
สวยมาก
ถ้าเมื่อกี้ทุกคนเห็นรูปที่น้ำท่วมจะเป็นสององค์นี้ เห็นว่าเป็นน้ำท่วมนะ
องค์นี้นะคะ
ลึกมาก สององค์นี้ที่เห็นในรูปว่าน้ำท่วมจะเป็นสององค์นี้ จะเป็นพระอาจารย์โก ใช่พระอาจารย์โกปั้นเองที่ไม่เห็น แล้วก็ปั้นขึ้นมาเอง สีที่ไม่เหมือนที่อื่น อันนี้คือใน ร่างครึ่งมนุษย์ ที่พระอาจารย์เห็น องค์ขวาคือองค์นี้องค์ซ้ายคือองค์นี้ องค์ปู่องค์ย่า ตอนท่วมน้ำขึ้นมาถึงนี่เลยตรงนี้จะเป็นน้ำหมดเลย ตอนนี้มืดตอนนี้ดูไป
แล้วก็จะมีพระพุทธ
แบบหนึ่งเราก็ไปแบบหนึ่ง
รูป
มันคนละแบบกันนะตอนคือเป็นยังไง ถอดรองเท้าเข้านั่งได้นะให้พี่ ข้าวฟ่างพาของที่หนึ่ง พี่ฟังสวดได้เนาะ เดี๋ยวพี่ข้าวฟ่างพาสวดนะครับ เดี๋ยวพี่ข้าวฟ่างพาสวด
พี่ข้าวฟ่างพาสวดนะคะ
ถอดรองเท้าเข้านั่งได้เลยครับเดี๋ยวพี่ฟังพา
นี่พี่ข้าวฟ่างคือคนนี้ค่ะ เป็นไกด์ของมิรันตีทิพย์ค่ะ
นั่งกันเลยครับเดี๋ยวพี่ข้าวฟ่างพาสวดครับ
ตอนนี้นะคะเราก็สงบจิตสงบใจ นะคะ เป็นสมาธินะคะการขอพรองค์พญานาคองค์นาคานาคีนะคะเราต้องขอด้วยจิต ที่เป็นศรัทธา นะคะขอด้วยความเชื่อความศรัทธาร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเราก็จะได้ สมหวังดังปรารถนา นะคะ
ขอพรด้วยกันนะครับ
ตอนนี้นะคะเรา ระหว่างที่นะคะเราจะเริ่มการสวดขอพรวิงวอนต่อองค์ท่านนะคะให้เรามองไปที่ดวงตานะคะของ
เนี่ยกูถ่ายมึงนั่งกูถ่ายตอนแล้ววงกล้องให้เดี๋ยวดูแบบกล้องมึง
องค์ปู่ นะคะ องค์ปู่ธนมูล
มึงไปนั่งข้างนี้กูถ่ายบนกล้องให้
องค์ปู่ธนมูลละนาคราชนะคะก็คือองค์ปู่ผู้ปกครองดินแดนแม่น้ำมูล
มึงนั่งกูทำให้ นั่งข้างซ้าย
นะคะ อีสานตอนล่างนะคะจะเป็นดินแดนของท่าน อีสานตอนบนนะคะจะเป็นดินแดนของปู่ศรีสุโธธนาค นะคะถ้าพูดถึงถึงเรื่องของแม่น้ำโขงก็จะเป็นปู่ศรีสุโธ แต่ถ้าพูดถึงแม่น้ำมูลนะคะก็คือท่านเป็นผู้ปกปักรักษาท่านเป็นทหารผู้ปกปักรักษาที่เข้มขลังมาก นะคะเพราะฉะนั้นมีประวัติของท่านเคยไปถล่มนะคะเมืองนะที่ นะ จังหวัด มุกดาหารมาแล้วนะคะคือเรื่องราวของการสู้รบศึกสงครามนะคะที่ไปถล่มนะคะเมืองมาก็คือท่านเป็นทหารที่เก่งกล้ามากนะวันนี้นะคะเราได้มาอยู่เบื้องหน้าต่อองค์ท่านขอให้ทุกท่านนะคะมองด้วยจิต นะคะที่ศรัทธา ต่อองค์ปู่ธนมูลนคราชนะคะและแม่ย่าเกศปทุมนะคะทั้งสองท่านด้วยจิตใจที่เป็นศรัทธานะคะอย่างสูงเมื่อจิตใจเรานะคะเป็นศรัทธาบารมีจะเกิดพรนะคะจะส่งถึงเรา มองที่ดวงตาของท่านนะคะเหมือนท่านมีชีวิตมากนะตอนนี้ นะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะพุทโธธัมโมสังโฆยะธาพุทโมนะสีสหัสสะสุธัมมามานีโนภรัตเอหิสังฆังปิยังมามะเมตัญจะมหาลาโภปิโยนาคะสุปันนานังอหังวันทามิทานาโมลานาคาธิบดีนะมามิหังสิทธิลาโภนิรันตลังสัพพสิทธิภวันตุเม อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเช มิ บัดนี้ ลูกหลานได้มาอยู่เบื้องหน้าต่อองค์ปู่นาคา องค์ย่านาคี ด้วยจิตใจใสศรัทธาต่อบารมีต่อองค์ท่าน ทั้งองค์ปู่ธนมูลนาคราชและองค์ย่าเขตปทุมด้วยจิตใจใสศรัทธาต่อบารมีวันนี้ลูกหลานได้มาทำบุญสร้างกุศลผลทานขออุทิศบุญกุศลแด่องค์ปู่องค์ย่าเมื่อองค์ปู่องค์ย่าได้รับแล้วโปรดประทาน โชคลาภทรัพย์ธนสมบัติแก่ลูกแก่หลานพรใดอันประเสริฐที่ลูกมีลูกพึงจะได้ขอองค์ปู่จงประทานแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดวันนี้ข้าพเจ้าชื่อ ได้มาอยู่เบื้องหน้าต่อองค์ปู่แล้วขอพรที่ลูกขอจงบังเกิดแก่ลูกด้วย พรที่ลูกขอไม่ว่าจะเป็นธนทรัพย์สมบัติ ทรัพย์สมบัติโภคทรัพย์สมบัติต่างๆนานาขอให้บังเกิดแก่ลูกณบัดนี้เป็นต้นไปขอองค์ปู่องค์ย่าจงสำแดงฤทธาปาฏิหาริย์ให้สำเร็จฉับพลันทันใด ตามที่ลูกขอด้วยเถิดสาธุ สาธุ สาธุ ขอให้สำเร็จสำเร็จทุกคนนะคะ
ก็จะมีตรงนี้อีก
พระอาจารย์มาแล้วพี่นี่ครับ
ได้ค่ะ
พระอาจารย์มาแล้วครับ
องค์สวยทุกองค์เลย
ยุงกัดค่อย ค่อยเจ็บเจ็บ
ตอนนี้เดี๋ยวจะพาไปพบพระอาจารย์นะคะ ตอนนี้อยู่อุบลราชธานีค่ะ
มารับเมตตาก่อนเลยคนแรก นั่ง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 
โทษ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 นั่งอยู่แต่นั่งอยู่
โทษนะ
นะโอ้
รับเมตตาก่อนเลยคนแรก
เดี๋ยวคราวหน้า
ปิดไลฟ์ยัง
เทวดาให้
ยังรีบ
ปิดเลยไหมหรือว่า
โอ้ ไม่ได้กัน
เนี่ยค่ะหนูดันคนนี้อยู่ตอนนี้
นั้นยืนอยู่นะ
ทุกคนจุ๋มขอปิดไลฟ์ก่อนนะคะ เนื่องจากเหตุการณ์ต่อไปเฉพาะคนที่มากับจุ๋มเท่านั้นถึงจะได้ ฉะนั้นใครอยากมาเจอกัน ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกา ใช่ค่ะ วัดป่าปากโดมค่ะ พระอาจารย์โกครับ
อาจารย์โกตัวเป็นๆเลยค่ะเอ้ยไม่ใช่ผมเป็นขอโทษครับ ผมขอโทษ
ตัวเปลี่ยนตัวกำลังเพิ่ม
เดี๋ยวจุ๋มจะอ้อน ตอนนี้ได้สีพึ่งแล้วนะคะ สีพึ่งได้ไปแล้ว เดี๋ยวก็จะรับน้ำมันกลับไปเจิมให้กับสายบุญทุกคนที่เทวาลัยนะคะ ส่วนตอนนี้ขอมูให้สุดตามแบบจุ๋มมิรันตี ใครอยากมา ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกาเราเจอกัน
นะ